สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนหนูไม่ได้มาหลายมื้อหลายวันแล้วโอ้หนูคิดฮอดเอาแท้เอามาพากันคิดฮอดดูอยู่บ่จ้า หนูคิดฮอดแล้วแต่กองกลับมาแล้วจ้าหนู มื้อนี้หนูก็เลยมากิน ตำกุ้งนี่กุ้งอันนี้บ่แม่นสุกได้หนู อันนั้นใส่น้ำบักนาวหั่นน่ะนั่นแหละ อยู่ที่ป่าไผ่คือเก่าในบรรยากาศตอนบ่าย กันจ้าผักกับกะสิมีนี่ ผักกาดดอกหมักแตงน้อยผักคะผักโป้งแดงแล้วก็ปลาแดกดิบ ใส่ข้าวปุ้นมีข้าวปุ้นมีหมากฮุงมีอันนี้เห็นบ่ เดี๋ยวหนูจะตำเลยตำไปน้ำล้มกันไปน้ำ หนูไม่ได้มาจากมือหรอวะ นี่หนูสิใส่บักเพชรประมาณส่ำนี้หนูสิบ่กินน้ำ หนูใส่ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย จะไม่กินน้ำเลยค่ะอู้ ย่านมันเผ็ด หนูก็ย่านเผ็ดสิเด้อันนี้ ว่าสิเฮ็ดแดงๆคือเพิ่น ลืมเอาบ่วงน้อยมาอันนี้แซน ใส่กะปินิดนึง เพราะมันสิได้หอมกะปิ แป้งนัว นี่คือแป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเขาก็ใส่ไปเลย อีกหน่อยนึง <laughs> น้ำตาล รสชาติก็คือว่านั่นแหละแล้วแต่ผู้มักเลยตามก่อนตามให้มันแหลกโอ้ยแต่บักเผ็ดแห้งนี่นานแหลกอีหลีเด้ สิแหลกบ่นี่ สิแหลกบ่ต้องหนีเนาะ คุณมาสาวน้ำใส่ กลิ่น ใส่หลายๆจะได้มีน้ำคือเป็นสีแข็งๆเนี่ยนะเว้ย อ้าย มันเผ็ดบ่นี่ เบิ่ง ใส่บ่ละเอียด นาว ซอยมะนาว ย้านมันบ่มีน้ำเด้โย โอ้ย ลืมอันเนี้ยตรงปลาแดกมา ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า ถ้าปลาแดกสิแซ่บต้องปลาแดกที่มีกลิ่นแบบหอมๆ กลิ่นแฮงๆ นั่นแหละปลาแดกแซ่บ อุ้ย แต่แซ่บแท้ว่า เฮ็ดเป็นตาแซ่บบ่ น่าอร่อยบ่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น เส้นมันอยากแข็งๆ แหน่เด้อ เพราะว่าหนูแช่ตู้เย็นหั้นนะ เส้นมันก็เลยเป็นจั่งซี้ เอาไว้ในตู้เย็น ที่จริงเขาบ่ให้เอาข้าวปุ้นใส่ในตู้เย็นเลย ขอเอามือเด้อ มันอยากมุ่นๆ เนาะ เขาจะบ่ตำ เขาจะคนเอายาย เพราะว่ามันมุ่นอยู่แล้ว แป๊บๆ เบิ่ง ซิม ป่ะ ว่าใส่ปลาแดกบักหลายๆ ยังมาจางแท้ ปลาแดกอีกหน่อยหนึ่ง เสียดายข้าวปุ้นเส้นขาด แม่หนูย่านมันบูดนะ ก็เลยเอาไปเข้าตู้เย็น ก็เลยว่าลืมคิดว่าคันเอาเข้าตู้เย็นเส้นมันสิเป็นแบบนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ โอ้ย แซ่บตาอร่อยบ่จ้า ให้เจ้าที่เจ้าทานก่อนเด้อ โอ้ย หนูลืมเอาบ่วงมาซดน้ำซ้ำ โอ้ย ตักบ่ได้เลย โอ้ย มีแมงวันพร้อม ก่อนอื่นเบิดนี่เห็นบ่ ผักดอกงามเบิ่ง สิกินกับผักก่อน โอ้ย อันนี้มันอยากเน่าเบิ่ง แป๊บนึงเด้อ มาทางนี้ ลืมเอาบ่วง ลืมเอาบ่วง กินผักอ่อนๆ เสียดายเด้ คันข้าวปุ้นอันนี้มันหนูกับพันกะอา ปุ้นมันมุน มีแต่ส้ม เดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ก่อน คำใหญ่ๆ คำแรก กินได้ไหมนะเนี่ย บ่ได้มาหลายมื้อ จักมื้อ 10 มื้อบ่ 10 ปลายมื้อเนาะ แซ่บ สิปีใหม่แล้ว ผู้ใดสิไปเที่ยวทางใดกันแน่น้อ วางแผนไว้แล้วบ่ หนูหันคิดอยากไป หนูคิดอยากไปอัน ภูอิหยังเกาะ ภูอิหยังวะ ลืมชื่อเว้ย ภูอิหยังน้อ ภูเขาค้อบ่ แม่นอยู่บ่ แต่ละปีละแม่นหนูหันกลับบ้าน บ้านพ่อบ้านแม่ สาละวัน มีคนรู้จักบ่ สาละวัน บ้านสาละวัน เมืองสาละวัน แขวงสาละวัน สาละวันจะเป็นภาคใต้ <laughs> ใต้สุด แม่นบ่วะ แต่ละคนสิไปลิ้นทางไหน มาเว้าสู่หนูฟังหน่อยเด้อจ้ะ คอมเมนต์บอกแหน่ว่าสิไปไสบางเทื่อหนูคิดว่าเออไปบ่อนนั้นหนูไป search เบิ่งโอ้มันโอเคหนูอยากไปบางทีเราไปพ้อกันเด้ หนูสิไปตำบักหุ่งสู่กิน <laughs> กุ้งเนี่ย โลละ 185,000 กีบ 185,000 กีบเป็นเงินบาทก็สิ ตริง ก็ได้บ่ฮู้ให้ หนูไล่หนูเป็นคนคิดไล่ซ่าน่ะ แดงๆนุ่มๆ ตกใจเบิด เผ็ดสะใจ โอ้ย รสจัดโพด บ่ได้มานั่งถ่ายโดนเลย บ่ฮู้สิเว้าหยังแบบนี้ คิดคำเว้าก็บ่ออกจ้า กินสองตัวบาดเดียวเลยได้บ่ <coughs> ได้ คันกินได้เนาะ ยังบ่ได้ดอก คำใหญ่โพด แซ่บ โตใหญ่เติบอยู่เด้ เห็นบ่ ใหญ่อยู่เด้ เนื้อยังเด้งๆ อยู่ เผ็ดสุดใจ นี่ หนูซื้อมาได้ประมาณ หนูซื้อครึ่งโล หนูเอาครึ่งโล ได้ประมาณ 10 11 12 โตนี่แหละ อันนี้ยังโต สอง สี่ หก เจ็ดโต กินไปบ่หลายซ้ำ ว่าบ่ กินตำนี่บ่เผ็ดนี่มันบ่แซ่บ แต่ถ้าเผ็ดหลายก็ทรมาน นี่ก่อนนะ โอ้โอ้โอ้เฮีย ส่วนเอาก่อน ตัวนี้จ้ะ กินใส่ผักคะจะแม่นว่าเข้ากัน หอมผักคะก็หอมปลาแดก อ้าย เผ็ดแฮง บ่ไหว <laughs> น้ำมูกน้ำตาไหลแล้ว ว้าย แป๊บนึง โอ้ มันตา นี่ หนูก็กินได้ตำกุ้ง ตำกุ้งอันหยังเกาะ เพิ่นเอิ้นตำกุ้งลวกน้ำมะนาว ใส่ข้าวปุ้นมาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าละจ้า คือเก่าเนาะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหน่เด้อ คลิปนี้กะมีแต่ส่ำนี้ คลิปหน้าเดี๋ยวจะกินหยังจะไปไส ฝากติดตามเด้อ